สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนกับวิชาดนตรีนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับกับคุณครูเชษฐนุพงศ์นะครับ วันนี้เราก็เรียนมาถึงสัปดาห์ที่11แล้วนะครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็ จะมาเรียนเกี่ยวกับ เพลงพื้นบ้านนะครับของ ภาคใต้นะครับ วันก่อนเราก็เรียนไปถึง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคอีสานวันนี้เราก็มาขึ้น ภาคใต้นะครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นะครับดนตรีของภาคใต้นะครับเป็นบทเพลงดนตรีของภาคใต้ครับก็จะเป็นบทเพลงและดนตรีพื้น เมืองนะครับของภาคใต้นิยมนำมาใช้ในการละเล่นเทศกาลต่างๆเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทให้ความรู้สึกคึกคักนะครับเร้าใจ บทเพลงของภาคใต้ครับจะใช้ภาษาท้องถิ่นและภาษามาลายูนะครับนักเรียน ต่อมาเลยนะครับ ลักษณะของเพลงร้องพื้นเมืองของภาคใต้นะครับ ก็จะมีเพลงร้องเรือนะครับหรือเรียกเพลง ชาน้องเป็นเพลงกล่อมเด็กของชาวภาคใต้ที่ใช้ปลอบขวัญเด็กนะครับนักเรียน ต่อมานะครับเพลงบอกนะครับ เป็นเพลงนะครับใช้สื่อบอกเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆนะครับนักเรียน ต่อมานะครับเพลงนานะครับใช้ร้องเล่นยามเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ของภาคกลางนะครับก็จะมีเพลงเก็บเกี่ยวข้าวด้วยนะครับแต่นี่เป็นเพลงนานะครับเป็น ของภาคใต้นะครับ เป็นการร้องโต้ตอบกันนะครับคล้ายเพลงเกี่ยวข้าว ของภาคกลางนะครับ แต่นี้เป็นของภาคใต้นะครับของภาคใต้เราก็จะนิยม ใช้คำ ของภาคใต้นะครับ เหมือนที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ เป็นภาษาท้องถิ่นของคนใต้นะครับ นะครับต่อมาเราก็จะรู้จักลักษณะเครื่องดนตรีที่ใช้เล่น ของภาคใต้นะครับ มีเครื่องอะไรบ้างนะครับนักเรียน โทนนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับเป็นเครื่องหนังนะครับมีเสียงการตีเป็น จงแล้วก็ทำนะครับ ต่อมานะครับฆ้องคู่นะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภท ตีนะครับที่ใช้กำกับจังหวะ ใบหนึ่งให้เสียงสูงอีกใบหนึ่งนะครับก็จะให้เสียงต่ำนะครับ ต่อมานะครับกลองจาตรีนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับ เรียกอีกชื่อว่ากลองตุ๊กนะครับ ใช้ประกอบการแสดงหนังตะลุงและก็มโนรานะครับ ต่อมานะครับปี่ในนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับ ทำจากวัสดุเนื้อไม้แข็งนะครับ มีรูนะครับ ใช้เป่าดำเนินทำนอง ประกอบการแสดงมโนรา หรือเรียกอีกชื่อว่าปี่โนรานะครับ นะครับ มาดูส่วนพนักงานนะครับคุณครูก็มีพนักงานให้พวกเราได้ทำนะครับ มี3ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับกลองจาตรีนะครับ นิยมนำมาใช้ ในการแสดงอะไรของชาวภาคใต้นะครับ เขียนมาเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ เพลงอะไรที่เป็นเพลงกล่อมเด็ก ของภาคใต้นะครับ ข้อที่3นะครับ นักเรียนชอบเครื่องดนตรีชนิดใดมากที่สุด ของภาคใต้นะครับ เพราะเหตุใดนะครับ พนักงานมี3ข้อนะครับนักเรียน ทำลงในสมุดนะครับ เขียนชื่อที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีพนักงานเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ